นี่เราจะมาเขียนกระหนกสามตัวแบบยอดเดียว นะคะ เราจะเริ่มจากกระหนกตัวใหญ่ๆหนึ่งตัว หรือบางทีภาษาโบราณเขาก็จะเรียกว่าตัวเหงา เริ่มจากหนึ่งตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วเราก็จะใส่กาบลงไปในนี้ พอใส่กาบปุ๊บ เราก็จะมาแบ่งตัวใหญ่ให้ได้สามตัวย่อย แล้วก็มาเช็คดูแบ่งครึ่งนะคะ อ่า เรากะไว้เลยติ๊กติ๊กตัวนี้จะกินประมาณสองส่วน นิดนิด อ่า ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สอง ตัวที่สาม ใส่กาบ ต่อไปจะเป็นการเก็บรายละเอียดนะคะ เริ่มตั้งแต่ลงเส้นหนัก ลงเส้นหนักนะคะ โอเค แล้วก็มาดูตกแต่งตัวแรก บากลาย สะบัดยอด บากลาย สะบัดยอด แล้วก็จะมาสอดไส้ตรงนี้ แล้วก็ดูข้างล่างนะคะ ถ้าช่องว่างมันไม่สวย เราก็สอดไส้เพิ่ม สำหรับภาพนี้จะเป็นสอดไส้กระหนก ตกแต่งกาบให้สวยงาม ถ้าเส้นมันเลอะแบบนี้เรามีวิธีแก้ปัญหานะคะ โดยการลง ปากกาซ้ำอีกก็ได้ หรือไม่อยากลงก็ได้นะคะ อันนี้เก็บให้มันชัดเจนขึ้น ส่วนเส้นที่นักเรียนล่าง มันเป็นแบบฝึกหัด นักเรียนไม่ลบก็ได้นะคะ ทิ้งไว้เลย อันนี้ลงเส้นหนัก ตัวไหนที่เราทำแล้วมันไม่สวย เราก็เวลาลงเส้นหนัก เราก็ปรับเส้นให้สวยงาม เวลาเราทำงานลายไทยนะคะ มันจะมีโครงสร้าง เพราะฉะนั้นเวลาเรา บากลายลงไปจะต้องอยู่ภายในโครงสร้างให้ชัดเจน